สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วครับกับ OverclockZoneTV วันนี้นะครับผมณเดชน์คุกิมิยะนะครับ มาพร้อมกับ เจ้าของเรือแบ็คเพร์ลนะครับกัปตันแป๊กสเปโจนะครับ สวัสดีครับกัปตันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับ เอาแบ็คเพร์ลคืนมาได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้จอดอยู่ท่า
เรียบร้อยนะฮะ ท่าเรือแถมฉบังหรือว่าท่าฉลอมครับ
แหลมฉบังผมกำลังเอาของหนีภาษีลงอยู่ครับ
<laughs> ครับจริงๆแล้วก็เจอผมปูพันหน้าครับกับ นี่ฮะเทพของเราครับ แนะนำตัวเลยครับว่าตัวเองเป็นใคร
จำผมไม่ได้แล้วนะครับหายไป 1 อาทิตย์
ผม เป็นพี่ถั่วและนะครับ หรือ คือคุณซอครอนออกเสียงใช่ไหม
ซ่อนคอนประมาณนั้นนะครับมันมาจากวงคอนนะครับผม
ซอนคอน ซอนคอนซอนคอนนะครับเป็นเทพในเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
Overclock นะครับแล้วก็เป็นเทพเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีทั้งหลายเป็นเขาเรียกว่า Dictionary หรือเป็น
เอาขนาดนั้นเลยพี่
ไบเบิลอะไรเกี่ยวกับพวก IT ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวันๆเขาก็ไม่ทำอะไรนะครับ ต้มตำรากินบ้างเมนบอร์ดเก่าๆก็มาทุบๆๆแล้วก็แทะนะครับ แทะจนฟันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผมเป็นอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ครับผมโอเค
อ่ะ วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องการ Overclock คราวที่แล้วนะครับ เรา Overclock Intel ไป แล้วก็มีคนที่ใช้ AMD
ใช่ก็อาจจะน้อยใจมีถามหามานะครับเห็นกันอยู่อยากเห็นว่ามี
ใช่ครับ
AMD บ้างไหมเมื่อไหร่จะถึง
เมื่อไหร่จะถึงวันนี้เราก็จัดให้ฮะกับคุณซอของเรา
นะครับ ครับผมตามคำเรียกร้องนะครับ
ครับผม อ้าวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูอุปกรณ์ของเราก็เห็นไหมฮะดูอุปกรณ์คร่าวๆก่อนอันนี้เป็น แต่ท่านเราจะมาขี่มอเตอร์ไซค์บนนี้หรือเปล่า
ชุด เป็นอินเตอร์คูลเลอร์อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับครับผม
มีหม้อน้ำ ดูอลังการมากนะครับดูอลังการมากอันนี้เวลาไปแข่งใช้ชุดนี้ไหม
เวลาไปแข่งมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับจะเป็นลักษณะ extreme เราจะต้องติดลบเยอะๆด้วย liquid nitrogen หรือว่า LN2 นะครับตรงนี้
อ๋อ LN2 Liquid คือถ้าทำพลาดในมือขาดได้
ครับผม ก็ค่าหลายๆคนอาจจะเคยดูหนัง Terminator นะครับคนเหล็ก
คนเหล็กใช่
ที่โดน LN2 แล้วก็แข็งแล้วก็หักได้นะครับ
แข็ง หักได้
ตรงนี้ ครับ
มันสามารถทำให้เราเป็นขนาดนั้นได้นะฮะ
ครับผม
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ เรา
จัดเต็มทีเดียวก็มา water cooling มาชุดน้ำกันไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม
อันนี้ชุดใหญ่มากนะครับอันนี้ชุดใหญ่มาก แล้วก็ เมนบอร์ดเราก็ยังใช้ ของ
จาก ASUS นะครับ
ASUS นะครับออกเสียงว่า
ครับผม
ASUS นะครับ ASUS ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ AMD ใช้กับสำหรับ AMD แล้วก็การ์ดจอนะครับ แล้วเราจะมา Overclock กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทีนี้เราจะมา พูดถึงเมนบอร์ดดีกว่านะครับของเนี่ยฮะเดี๋ยว
ครับผม
ให้คุณซอนนี่จับเลยแล้วกันนะครับว่า ใน label ใช่ไหมเขาเรียก label ใช่ไหม
Label ครับก็คือฉลากเอาง่ายๆนะครับ
label นะฮะ ฉลากนะครับตัวนี้เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
ก็คือเป็นเมนบอร์ดในโมเดลเนี่ยครับตามหน้ากล่องเลยนะครับ Crosshair 4 Formula หรือรุ่นตระกูลที่ 4 ของ Crosshair นะครับ
นี่นะฮะเป็นตระกูลที่ 4 ของ Corsair มีข้อดีข้อเด่นอะไรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็หลักๆเลยออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบเรื่อง Overclock โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะจัดเต็มมาในเรื่องของฟีเจอร์กับความสามารถต่างๆ คล้ายๆกับเทปก่อนที่เรานำเสนอไปก็เป็นเมนบอร์ดจากตระกูล
ฮะ
ROG
ครับ
นะครับในเป็น Maximus นั่นจะเป็น2ซีรีส์จากฝั่งของผู้ใช้ CPU Intel
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใช้ CPU ฝั่ง AMD อยากได้บอร์ดเทพๆนะครับบอร์ดสำหรับคอเกมหรือว่าคนที่ชอบ
ครับ
Overclock ก็จะมี Crosshair นะครับเป็นตัวเลือกสำหรับฝั่ง AMD
อ๋อก็คือเป็นทางเลือกอันนี้เป็นแบบว่าเป็นบอร์ดเทพว่างั้นสำหรับนัก
ครับผม ครับ
overclock นะครับ
ครับผมจะอยู่ในระดับ top อะไรอย่างนี้ครับผม
ทีนี้ผมจะถามไถ่นิดนึงอันนี้ให้แรมมาเป็น
อันนี้ก็เป็นสล็อตแรม DDR3 มาตรฐานในปัจจุบันนะครับ
DDR3 นะครับมาตรฐานนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เนี่ยไอกระปุกเนี่ยหลายคนไม่ทราบว่ามีมันคืออะไรนะฮะไอตรงนี้ฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นมันก็คือเป็น
ไอตรงเนี้ย
heat sink ระบายความร้อนให้กับชิปเซ็ต South Bridge นะครับ
South Bridge นี่ทำหน้าที่อะไรครับ
South Bridge ก็เป็นหน้าที่ควบคุม I/O ก็คือ Input Output ของพวกที่ความเร็วไม่สูงมากนัก อย่างเช่น SATA
อ๋อความเร็วพื้นฐานที่ไม่ได้ประมวลหนัก
นะครับ ครับผมอย่างเช่นพอร์ต Back I/O พวก USB พวกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัว
อ๋อ
control
ก็คือถ้าใช้งานแบบว่าคือไม่หนักมากเนี่ยก็จะเป็นคือเขาเรียกว่าเป็นชิป
ครับ
South Bridge
ครับ South Bridge
แล้วถ้า South มีใต้มันก็ต้องมีเหนือครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
แล้วเหนือเนี่ยเหนือนี่คืออยู่ส่วนไหนครับ
สะพานทางเหนือนะครับชิป South Bridge นะครับจะอยู่ตรงกลางเมื่อก่อนเราจะเห็นสงสัยว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นจะอยู่กึ่งกลางเป็นส่วนมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีการออกแบบที่แปลกออกไปนะครับ
South Bridge ใช่ฮะ ใช่ครับ ฮะ
AMD ก็ยกมาไว้ขึ้นมาใกล้ๆกับ CPU นิดนึงจะอยู่ใต้ heatsink ตัวนี้นะครับ
อืม อ๋อนี่คือ North Bridge
ครับ North Bridge
North Bridge ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
North Bridge สำหรับ CPU AMD ในยุคปัจจุบัน
ฮะ
controller ต่างๆ ก็โดนยกเข้าไปใน CPU นะครับซึ่งก็เริ่มต้นใช้มานานแล้วไม่ว่าจะเป็น Memory Controller หรือว่า PCI Express Controller ต่างๆนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ Hub เขาเรียกว่า Control Hub เป็น Hub
Control ครับ
ครับเป็น Hub ที่เอาไว้สำหรับจ่าย
ใส่ข้อมูล
แบ่งจ่ายข้อมูลให้กับสล็อต PCI Express ที่มีความเร็วสูง
โทษครับ อ๋อ
นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเรามีสล็อต PCI Express X16 สำหรับใส่การ์ดจอมากถึง 4 สล็อตนะครับ
เยอะมากครับเนี่ยอันนี้ก็คือเทพจริงๆสำหรับ พวก advanced user ที่ชอบลองอะไรที่มันแรงๆนะฮะ
ครับผม ครับแล้วก็มันจะมีbandwidth
ชอบลองแรงๆ
ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราใช้การ์ดในแบบ Crossfire หรือ SLI ปัจจุบันนี้ชิปเซ็ตตัวใหม่ของทาง AMD นะครับที่เป็น
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวครับ
990 FX นะครับ
ผมสงสัยนิดนึงนะครับว่าไอ้
ครับ
SLI บางท่านอาจจะไม่ทราบซึ่งผมก็ไม่ทราบนะฮะ
ครับ
SLI กับ Crossfire เนี่ยมันคืออะไรครับ
สำหรับ SLI กับ Crossfire เดี๋ยวแบ่งเป็นทีละอย่างเอา AMD Crossfire ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เราพูดเกี่ยวกับ AMD
อ๋อ AMD นี่เขาเรียกว่า Crossfire
ครับเป็นเทคโนโลยี Multi GPU หรือ Multi Card นะครับก็คือมีการ์ดมากกว่า
มัลติการ
1 ตัว
มากกว่า 1ขึ้นไป
ครับผมมาทำงานร่วมกัน สมมติว่าถ้าเกิด 2 ตัวนะครับก็จะเรียกว่า Crossfire นะครับแต่ถ้าเกิดมากกว่า 2 ตัวจะเรียกว่า Crossfire X ตรงที่ว่า X X นี่หมายถึงใดๆพี่ปูครับ
อ๋อใดๆก็คือ อ๋อนี่เขาให้มาสามารถใส่การ์ดจอได้ถึง4ตัว
2 3 4 ครับปัจจุบันนี้สูงสุดของ Multi GPU นะครับรองรับได้ 4 GPU ก็คือการ์ด 4 ตัว
โอ้โห
นะครับสำหรับคอเกมพันโหดของจริงนะครับตรงนี้
คอเกมพวกคอเกมพวกนักตัดต่อนี่ก็เหมาะมากเลยใช่ไหมฮะ
จริงๆถ้านักตัดต่อเขามีการ์ดทำงานของเขาจะเหมาะกว่านะครับ
อ๋อเป็น external ของเขาต่างหากอ๋อ
ครับหลักๆตัวนี้คือเกมจริงๆครับผม
เกมอัดเข้าไป4ตัวนี่นะโอ้โหคงวิ่งกระฉูดเลยนะฮะคุณผู้
ครับ ก็คือ Crossfire X นะครับก็เลยเรียกกันว่า
ชม
Quad Crossfire Quad ก็คือ 4นะครับเสร็จแล้วการเชื่อมต่อเมื่อกี้กลับมาที่
อืม
I/O Hub นะครับ I/O ของ AMD ก็จะสามารถเชื่อมต่อในแบบ 16x บวก 16x นะครับ
ยังไงฮะคือ 16x
ก็คือตรงนี้นะครับถ้าปกติเมนบอร์ดหลายๆตัวบางตัวอาจจะมี bandwidth แค่สูงสุดของชิปสำหรับการ์ดจอแค่ 16x
ครับ
พอเราต่อ Crossfire 2 ตัวเราต้องใช้การ์ด2ตัวความเร็วจะต้องแบ่งให้กับการ์ดอีกสล็อตหนึ่งก็กลายเป็น
ฮะ
8x บวก 8x ก็คือ bandwidth แบ่งให้การ์ดใบที่2ไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อให้แชร์กันให้ทำงานเท่าๆกัน
ครับผม
อ๋อ
แต่ตัวนี้มี bandwidth มากถึง 32x สำหรับ
ก็คือถ้ามี
การ์ด2ตัวเราก็ได้
คือ 16x ทั้งคู่เลยเบิ้ลเลยใช่ไหมฮะ
16 บวก 16 ครับผม ครับแต่ถ้าใส่3นะครับตัวแรกก็ยังเป็น 16 แล้วก็จะแบ่ง bandwidth ให้กับตัวที่2ตัวที่3เป็น8บวก8รวมกันก็ยังเป็น 32ครับผม
อ๋อคือหลักๆไอ้ตัวแรกเนี่ยจะเป็น 16แล้วก็มาแชร์ตรงนี้คือถ้าใช้กรณีใช้3 จอ 3ตัวใช่ไหมฮะ
3 ตัว ครับผมแต่ถ้าใช้4ก็แบ่งได้อีกก็กลายเป็น8
โอ้โห
8 8 8 นะครับก็คือเพราะว่ามี bandwidth สูงสุดถึง
อืม
32x นะครับ
คือนี่คือหน้าที่ของ North Bridge
ของ North Bridge ครับก็คือรับส่งข้อมูลที่ใช้ความเร็วสูงนะครับก็คือเป็นการ์ดจอนะครับ
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจไหมครับคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวกลับมาที่ SLI นิดนึง
SLI ทีนี้เมื่อกี้
ครับผม เราพูดถึง Crossfire ไปแล้ว
Crossfire นี่เป็นของ ในค่ายของ
ทาง AMD นะครับหรือเดิมก็คือ ATI แล้วที่โดน AMD ควบกิจการไปนะปัจจุบันก็เป็น AMD Graphic Card นะครับ
อ๋อ ATI อ๋อ คือในตระกูลนี้ไป
ครับ
ATI ต่อไปก็เป็นอย่าง
ครับ
SLI ก็เป็นตระกูลของ
เป็นเทคโนโลยีของทาง NVIDIA นะครับคือการทำงานก็คล้ายๆกันหรือเหมือนกันแหละครับก็คือ
NVIDIA
multi card
Multi Card เหมือนกันก็คือสมมติมี2ช่อง PCI Express
นะครับ มี 2 ช่อง นะครับ
ใส่ป้าเข้าไป
ก็ NVIDIA จะเรียกว่า SLI นะครับ
อ๋อ
Scalable Link Scalable Link ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะครับสักอย่างหนึ่ง Scalable Link Interface นะครับก็คือเหมือนกับ Scale Table Link ก็คือ
เข้าใจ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 แล้วเข้าใจพอเข้าใจนะครับก็คือว่าเอา2 จอแล้วก็มาคืออย่างเงี้ยฮะก็คือถ้ามี2จอนี้ก็เสียบ
หลายๆตัวใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ครับก็คือเชื่อมต่อ ครับถ้ามี2 การ์ดนะครับ
2การ์ดเสียบป้าเข้าไป
เสียบเข้าไปแล้วก็จะมี bridge นะครับจะมีสะพานคล้ายๆอย่างนี้นะครับทั้ง Crossfire ทั้ง
มีสะพานนี่คือสะพานนะฮะปึ้ง
NVIDIA เชื่อมต่อให้ถึงกันก็คือช่วยกันทำงานเหมือนกับรูปหนึ่งรูปก็ช่วยกันทาสี2คนนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับก็คือถ้าไม่มีตัวอันนี้เป็น interface
นะครับ ครับ เชื่อมต่อเป็น bridge นะครับเป็น bridge นะครับเรียกว่า Crossfire Bridge หรือ SLI Bridge นะครับ
สายนี้ก็คือใช้ได้ทั้งตระกูล ATI และ NVIDIA
อ๋อไม่ครับจะแยกกันของ NVIDIA ก็จะมี ก็คือจำนวน pin ใช่ครับจำนวน pin ไม่เหมือนกัน
เฉพาะของเขา จำนวน pin ต่างกันนะฮะคุณผู้ชมอันนี้จำนวน
นะครับ
pin ต่างกันอันนี้เป็น Crossfire น่าจะเป็นตระกูลของ ATI
ใช่ครับ
ATI อ๋อถ้าก็เป็น SLI ก็จะอีกแบบหนึ่ง
เขาจะมี bridge SLI ด้วยนะครับ
คือเวลาซื้อการ์ดจอเขาจะแถมมาให้อยู่แล้ว
ใช่ครับเขาจะ bundle มากับการ์ดนะครับ หรือเมนบอร์ดบางตัวปัจจุบันนี้ก็แถมมาให้เพราะว่าค่อนข้างมีราคาที่จะถูกถือว่าถูกนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับเอาละทีนี้เรามาดู CPU มันมีอันนี้
ครับ
South Bridge อันนี้ North Bridge
South Bridge North Bridge
North Bridge อันนี้
นะครับ
DDR3 มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
แต่รุ่นนี้จะไม่มีช่องทางคือไม่ on board
ใช่เพราะว่า CPU ตัวที่เรานำเสนอวันนี้นะครับกับเมนบอร์ดตัวนี้เป็น
ครับ
CPU ในตระกูล FX เป็นตระกูล FX นะครับตระกูลใหม่ล่าสุดจากทาง AMD นะครับก็คือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า
FX
Bulldozer นะครับ
Bulldozer นี่คืออะไรฮะ Bulldozer
Bulldozer เป็นเหมือนกับชื่อโค้ดการผลิตหรือว่าชื่อสถาปัตยกรรมการผลิต
ชื่อรุ่น ชื่อรุ่นว่างั้นเถอะ
ครับชื่อรหัสรุ่นนะครับ
แล้วมันแปลว่าอะไรฮะไอ้ Bulldozer เนี่ย
Bulldozer นี่ก็รถตักดินนะครับรถตักด้านหน้า นะครับ
รถตักด้านหน้ารถไถอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ครับ รถไถประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเป็นชื่อรุ่นของเขาใช่ไหมฮะ
ครับผม
Bulldozer
ครับ
Bulldozer อันนี้เป็นชื่อรุ่นคือ FX FX นี่คือ
เป็นเหมือนกับชื่อ model number FX 8150 FX เป็นตระกูลนะครับเพราะว่า FX ถ้าเกิดย้อนกลับไปคนที่เคยเล่น AMD นะครับประมาณสัก
ฮะ
4-5 ปีที่แล้ว อาจจะรู้จักคุ้นเคยกับ FX 60 FX 57นะครับที่เป็น CPU top ซึ่งตอนนั้นก็มีราคาก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นยุคผู้นำนะครับ
แล้วมันมีกี่ประเภทคือระหว่าง FX แล้วก็มีแบบว่าแบบต่ำๆกว่านี้ไหม
ก็ถ้าเกิดเป็น Bulldozer นะครับก็จะมี FX 3 ตระกูลจะมี
ครับ
FX 8 8 8000 ซีรีส์ 8000 ซีรีส์ 6000 แล้วก็ซีรีส์ 4000 พี่ปูว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ
มี 8 ซีรีส์ 8,000 ซีรีส์ 6,000 ซีรีส์ 4,000 ผมก็สงสัยอยู่เนี่ยฮะคือ FX นะฮะสรุปตอนนี้นะตอนนี้ปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะตระกูล AMD นะฮะ
ครับครับปัจจุบันล่าสุด
CPU ก็มีอยู่ 3 โค้ด
ครับ
ก็คือ FX 8000 FX 6000 FX 4000 ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
ถ้าอยากจะทราบนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าไอ้ 8,000 6,000 4,000 ทำงานยังไงเป็นยังไงแบบไหน
ใช่ครับมันแตกต่างกันยังไงทำไมถึงมันเป็น 8,000 ซีรีส์ 6,000 ซีรีส์และ 4,000 ซีรีส์แล้วก็จะมาเฉลยกันว่ากราฟิกการ์ดกราฟิกชิปนะครับกราฟิกชิปที่อยู่ใน CPU ทำไมถึงไม่มีมา
ทำไมเขาไม่ให้มาอย่าง
ทำไมครับทำไมไม่ให้มา
คราวที่แล้ว Intel นี่ก็จะมี CPU
ใช่ครับตระกูล Core i ต่างๆที่บอกว่ามีกราฟิกชิป
คือจะมีกราฟิกเป็นเขาเรียกอะไรนะVGA on CPU
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับคือกราฟิกชิปใน CPU
แต่ของ FX ตระกูล AMD ไม่มี เพราะอะไร
ใช่ครับเพราะอะไร
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันครับ